Wir erreichen die Haltestelle Moritzplatz in fünf Minuten.
Brick in the Wall
We just passed under the wall.
เราเพิ่งจะผ่านกำแพงเข้าสู่เบอร์ลินตะวันออกแล้ว เตรียมพร้อม
Bitte stellen Sie kein Gepäck auf die Sitze.
แอดเลอร์ ข้างหลังเคลียร์ เราไปกันได้เลย
Alkoholkonsum ist im Zug untersagt.
As soon as the train slows down,
เมื่อรถไฟเริ่มชะลอ
you and I'll jump off.
นายกับฉันจะกระโดดลงไป
Park and Zark.
พากับลาซารอจนกว่าจะถึง สถานีถัดไปเบลกับฉันจะตามคราวส์
Wait till the next station. Bell and I'll track down Kraus. All right.
โอเค
Train's slowing down. Let's go to work.
รถไฟ ชะลอแล้ว ไปทำงานกัน
All right, here we go.
เอาละไปกันเลย
Careful. East German guards still patrol these abandoned stations.
ระวังด้วยการลาด ตระเวนอยู่ที่สถานีแห่งนี้
Patrol ahead.
หน่วยลาดตระเวนข้าง หน้าใช้รถไฟ
We can use the train to slip past.
กำบัง
Movement on the platform.
ขึ้นไปบนชานชาลาเร็ว เฮ้ย
Let's take them out.
เก็บเขาเงียบๆระวังด้วย
Careful.
ช้าๆ ไปเลย มา เถอะ
Come on.
นี่ ทางออก
This is the way out.
เฮ้ย
Was ist hier los?
เฮ้ยใจเย็น
Ich arbeite für die Bahn.
ตามฉันไหม เราทำงานในรถไฟอ่ะให้ฉันโชว์บัตรใช่ไหม
Das ist Sperrgebiet.
พื้นที่นี้เป็นเขตหวงห้ามนายถูกจับแล้วหมอบไปกับพื้นเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นฉันแน่ใจว่าฉันกำลังมองหาบางอย่างอยู่เรามาตอนนี้ อะไรวะเยี่ยมมาก
Nice work. Let's clean this up.
รีบซ่อนศพเร็ว
Kraus should be coming through the checkpoint soon.
คลาสน่าจะ เข้ามาทาง
Let's get to the rooftop.
การตรวจรีบไปเถอะ
Park, Lazar, we're almost in position.
พักลา ซา เราเข้าเราใกล้ถึงตำแหน่งแล้วรับทราบ
Come on, this way.
มาเร็วทางนี้
Careful of the spotlight.
ระวังสปอตไลท์ด้วยเราเป็นตอนนี้เราอยู่จุดฝั่งตะวันออกนะครับเห็นไหมเรามองไปอีกฝั่งหนึ่งเห็นฝั่งตะวันตกอ่า
They know how to lock a place down, I'll give them that.
พวกนั้นรู้ว่าจะล็อกที่นี่ยังไงเดี๋ยวจัดการให้
Keep an eye on that checkpoint.
เอาละ บอกที่ ด่านต
Kraus will be coming through anytime.
รวจเข้าไว้ คลาสจะต้องผ่านมาทางนี้แน่นอน
Look for Kraus with your camera.
หาคลาสโดยใช้กล้องของนาย
Damn,
ว้าเฮ้ย
security's even tighter than usual.
มีน้อยกว่าปกติว่ะถ้าพวกเขาได้ตัวคลาส
If they detain Kraus, he could miss his meeting with Volkov.
เขาก็จะพลาดที่จะ พบกับโวคอฟ
Good job, that's your man.
เยี่ยม มาก
That's Kraus.
นั่นแหละคลาส
On me.
ตามมา พักคลาส ข้ามกำแพงมาแล้วสถานการณ์คุณเป็นไง
Kraus just crossed the wall. What's your status?
ลาซากับฉันอยู่ที่จุดถอนกำลังกำลังรอการมาถึงของพวกคุณ
Roger that.
รับทราบ
Our intel says Kraus and Volkov will meet at the bar across the street.
ข้อมูลของเรา บอกว่าค ลาสกับโวคอฟจะนัดพบกันในบาร์ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งของถนนนี้
Meet Hudson's contact inside.
ไปเจอคนของฮัสสันข้างใน เธอพกร่มสีน้ำเงินมา
She'll have a blue umbrella.
ฉันจะคอยอยู่
I'll stay out here and watch the street.
ด้านนอกและดูลาดเรา
Wie schön, dass Sie es geschafft
สหาย ฉันรู้สึกดีใจที่คุณทำได้
Kraus is at the table over my right shoulder.
คลาสอยู่ที่ โต๊ะข้ามไหล่ขวาฉัน เครื่องดักฟังครับผม สวัสดีตอนเย็นค่ะ รับอะไรดีคะ ขอเวนิเลอร์ไว้ครับผม เสียงชัดแล้วก็เคลียร์ เอาละเรารอโวคอฟฮัสสัน
Hudson didn't reveal much.
คุณบอ กว่าคุณกำลังตามล่าโวคอฟเหรอ
Volkov? One of my informants was picked up in a random suite,
คนของ ฉันถูกจับที่ไหนก็ ไม่รู้น่าจะ สองบล็อก
two blocks from here.
จากที่นี่พวกตำรวจดู
Must assume there are more.
มีจำนวนมากขึ้นแถวนี้
I would ask a favor.
ฉันแค่ถาม ความช่วยเหลือ
He will not
จากคุณ เราจะไม่ให้เขาพบกับความทรมาน เราต้องช่วยเขาหรือกำจัดเขาพวกนั้นจับเขาไว้ที่นี่
They're holding him here.
จะทำให้ทำได้ ขอบคุณมาก โวคอฟอยู่นี่มานานยังอ่ะ ใครจะรู้ล่ะ ไอ้หมอนี่เหมือนผี
Ghosts. I would guess no more than a day. Kraus is
คลาสเป็นตำรวจเก่า เขาจะไม่ปล่อยให้ใครเข้ามาใกล้คนไอ้หมอเนี่ยเป็นพวกนักฆ่า เฮ้ยพวก ฉันคิดว่าโวคอฟกำลังเดินเข้าไปนะ โวคอฟอยู่ไหนอะนายถูกตาม กลับไปบ้านแล้วรอ เราติดต่อไป เราจะนัดเวลากับสถานที่ใหม่ เราจะจัดการเรื่องนี้เอง เบล เรามีปัญหาแล้ว มีตำรวจสองคนกำลังเข้าไปในบาร์ ออกจากที่นั่น เดี๋ยวนี้ บ้าเอ้ย คุณออกทางห้องน้ำนะ ฉันจะต้านพวกมันไว้เอง ทีม แผนใหม่ เจอกันที่ด้านนอกอพาร์ตเมนต์ของคราวส์เขายังคงเป็นตั๋วไปหาโวคอฟอยู่ ฉันต้องการเวลาเพิ่ม ไปเจอกับลาซานและก็พาร์ค โดยไม่มีฉัน ฉันจะอัปเดตให้นายเมื่อทำได้
Ich bleib heute Nacht bei meinem Freund. Wir hatten ein paar zu viel in der Kneipe. Schon gut, schon gut.
ระวังด้วยเบล พวกตำรวจอยู่ทุกที่
Ist er weg?
เข้าไปแล้วเหรอฉันคิดว่าฉันต้องอยู่ที่นี่ จนกว่าตำรวจจะต้องจะไปซะแล้ว
Sie weg ist.
ไปเจอกับฉันที่ตึกตรงข้ามจากตำแหน่งของนายหมอบต่ำๆเข้าไว้ พวกเรามีปัญหามามากพอแล้ว
So etwas. Was, Berger?
Dann machen wir es auf die harte Tour.
พักรายงานด้วยฉันอยู่ในร้านตรงหน้าอพาร์ตเมนต์ของคลาสเขาเพิ่งจะกลับบ้านนะนะแล้วนายอ่ะพวกตำรวจอยู่ในพื้นที่เต็มไปหมดเลย เบลไปเจอกับปาร์คและลาซาเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลิกกัน เฮ้ยปล่อยฉันไปเถอะ ขอร้อง
I told you. I'm not who you think I am.
นายฉันเห็นรูปนายแล้วพวกนั้นมองหานายอยู่
They're looking for you.
เกิดอะไรขึ้น ฉันกำลังเฝ้าดูอยู่ใกล้ๆกับบ้านของ เค จี บี ฉันไม่รู้ว่าพวกเขาเจอฉันได้ยังไง
I've done everything by the book.
Volkov? He's awful.
วอลคอฟเป็นไงบ้าง เขาแย่นะ ถ้านายเจอเขาแค่ฆ่าเขาขอร้อง ฉันกลัว ปล่อยฉันเถอะ เฮ้ย อย่าฆ่าฉัน
Das mag sein, Herr Fischer, aber es liegt ein Haftbefehl gegen Sie vor.
Was meinen Sie?
Good work.
เยี่ยมมาก ฉันไม่คิดว่าจะมีใครเห็นนายนะ ตามฉันมา
Follow me.
Stay quiet.
เงียบๆไว้เราจะเปิดเผยตำแหน่งเราไม่ได้
Park's in the electronics store right across the street from Kraus's.
ปาร์คอยู่ในร้าน อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ตรงข้ามกับหน้าอพาร์ตเมนต์ของ คลาส
Gonna pick her up some knackwurst from the Brown Bar, but closed already. Park is just up ahead. We're back.
เรากลับมาแล้ว
A car pulled up in Kraus's building.
มีรถจอดอยู่ใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์ของคลาสเมื่อ สองสาม นาทีที่แล้วแต่ไม่ใช่มุมที่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวนะเขาคุยโทรศัพท์อยู่ เออฉันรู้ว่าอะไรอยู่ไม่มีใครตามฉันมาผ่านทางจุดตรวจ
Bell, get eyes on Kraus.
เบล ไปดูคลาสกระเป๋ายังอยู่ดีแต่ฉันต้องการเวลาหน่อยอะที่ไหนแล้วก็เมื่อไหร่อ่ะโอเคฉันรู้สถานที่ฉันจะระวัง
What do you think, Lazar?
คิดว่ายังไงอะลาซาฟัง ดูเหมือนโวคอฟต้องการกระเป๋าของคราวส์พวกเราต้องไปติดเครื่องส่งสัญญาณไว้ที่กระเป๋านั่นเพื่อมันจะได้นำเราไปหาโวคอฟ
Sounds like Volkov wants Kraus's
One of us can sneak into Kraus.
หนึ่งในพวกเราจะต้องแอบเข้าไปในอพาร์ตเมนต์ของค ราวส์หลบ
Kraus and his wife might be great.
หลีกคราวส์และก็ภรรยาเขาน่าจะเป็นอะไรที่ท้าทายเบลอาสาเองในขณะ ที่เขาเข้าไป
While he's doing that, I'll check around the exterior for any
ฉันจะตรวจดูรอบ นอก ว่าไม่มีแขกไม่ได้รับเชิญเข้ามา
Park, you can keep an eye on us from here.
ปาร์คคุณจับตา มองพวกเราจากในนี้
I'll try to give you my best angle.
Lovely.
โอเค
The Stasi are stopping everyone.
พวกตำรวจเรียกทุกคนให้หยุดระวังด้วย
Be careful.
Nein. Zumindest noch.
เบล
Bell, I saw Kraus writing the ledger.
ฉัน เห็นคลาสเขียนบางอย่างที่ขอบไปหาให้เจอ
See if you can find it. Bell,
เบล ถ้าคุณถูก
if you're spotted by Kraus or his wife, the mission is over.
จับได้โดยคลาสหรือภรรยาของเขาภารกิจจบทันที
You can trank the wife if you have
คุณ สามารถใช้ ยาสลบกับเธอ ได้
but Kraus must go to the meeting room.
ถ้าต้องทำแ ต่คลา
I'm about to phone Kraus's apartment.
สแต่คลาสจะต้องไปพบโวคอฟฉันจะ โทรเข้าอพาร์ตเมนต์ของคลาสเตรียมพร้อม
Get ready to enter. Nice work. Now find the briefcase.
เยี่ยมมากเอาละหากระเป๋า
She'll be out for hours.
เธอหลับไปแค่ไม่กี่ ชั่วโมงจัดการซะ
Clean it up.
เอ็ดด้าคุณหาร่มของผมเจอไหมผมจะต้องออกไปในสองสามนาทีนี้ มาม้าผมหาผ้าห่มไม่เจอ บ้าเอ้ยเราพลาดเรื่องเด็ก ป๊าป๊า นั่นคุณเหรอคลาสกำลังออกจากออฟฟิศของเขาซ่อนตัวเร็ว แปรงฟันฉันกำลังไป อย่าให้คลาสเห็นนาย รู้กันอยู่
I've lost sight of Kraus every time he enters that room.
ป๊าป๊าผมทำเสร็จแล้ว เวลานายเหลือน้อยแล้วหากระเป๋า ฉันมองไม่เห็นนาย เบล นายเจอกระเป๋าไหมเอ่อมันมีรูปของระเบิดที่คล้ายจะเป็นเข้าใจแล้วแค่วางเครื่องติดตามไว้แล้วก็ออกมา คุณให้เขาบุกเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ของคุณเหรอ เฮ้ยฉันฉันอธิบายไม่ได้นะว่าพวกนี้เข้ามาได้ยังไงแต่ฉันก็พาพวกเขามาให้นายไงนั่นไม่ได้ทำให้นายดูมีประโยชน์ฉันเลยเพอร์ซิอุสถูกตามล่าโดยคนในนี้ แล้วนายจะปล่อยให้เพอร์ซิอุสรู้ว่าฉันจับเขาเหรอ อ่าสุดท้ายแล้ว
Perseus has a large
เพอร์ซิอุสมีเงินรางวัลก้อนใหญ่สำหรับหัวของนาย
I don't care about your questions.
ฉันไม่แคร์เกี่ยวกับคำถามนายหรอกเว้ย ฉันถูกส่งมาเพื่อฆ่านาย
I could probably.
ฉันคิดว่าจะได้ใช้ประโยชน์จากนายนิดหน่อย
But you are damaged.
แต่นายทำของฉันเสียหายว่ะก็ต้องความตายเท่านั้น ที่จะเหมาะกับนาย ฆ่ามัน ฉันจะช่วยเธอ แล้วก็เก็บกระเป๋าไปจับโวคอป ใจ
Get after Volkov, Bell.
ตามล่าโวคอปเบล
Volkov went through there.
โวคอปผ่านทางนั้นไปจัดการเขาซะเขายังมีประโยชน์กับเรามากเบลอย่าฆ่าเขา คือเหมือนจะให้เราเลือกนะว่าจะจับเป็นหรือจับตายก็ได้นะฮะ แต่ผมเลือกที่จะจับเป็นเราจะปล่อยให้โวคอปหนีไม่ได้
So,
เอาละ มาเลย นายกับฉัน
At last.
สุดท้ายแล้ว เบลครึ่งหนึ่ง
Bell,
ของ เอ็ม ไอซิก
on behalf of M I six.
ขอบคุณ
Volkov is ours. Thank you. Volkov is ours.
โวคอฟเป็นของเราแล้วมากกว่าสิ่งที่เขาจะได้รับแน่นอน
More than he deserves.
เอาละตอนนี้ออกจากเบอร์ลินตะวันออกกัน